สวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อมาทำอะไรครับผม
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านเหล็กแล้ว ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดหลงทาง หลงทางญ้อนไปโจมญ้อนพ่ออาจารย์ตะนึงครับ พากันนั่นบอกพี่มาจนหลงทางว่าบ่รู้ว่าเหล็กอยู่ไสไสเหล็กอยู่ไส
มาซื้อเหล็กไปทำอะไรบ้างครับพ่อวันนี้
ฮะ ก็มาซื้อเหล็กไปเฮ็ดเอ่อเวทีครับ
อ้าว ยัง
มา มาต่อเติมเวทีมาตรงที่มันพี่อิฐบอกว่ามันไม่ได้ก็จัดแจงระบบที่เหมือนพี่อิฐต้องการเหมือนพี่อิฐทำฉากไว้เลย
มันจะไม่ใหญ่ขึ้นเหรอครับพ่อทีนี้น่ะ
อ่ะง่ายก็จะได้แล้ว
ว้า
ง่ายก็สิไปตามง่ายตัวลูกเอ้ยจักความสิเว้าบ่จักความสิเว้าเลยต่อไปเว้าซื่อซื่อ
อันนี้เอารถมาเลยนะครับผม
เอารถมาเลยครับเอารถมาใส่เอาของนี่ล่ะเรื่องมันเป็นเรื่องอิหยังที่แบบว่าใช่ละนี่เพิ่นคือบ่มีป๊าบโอ้คุณทั้งคุณพ่อ
ครับ
งานเด็ดครับพี่น้องโอ้โหมีตัวอย่างโอ้ยเสือกก็มีแต่นี่เสือกเป็นตังก็มีเอานี่ซะเป็นหยังล่ะ
ก็เดี๋ยวพ่อ
นั่นเสือกเป็นตัง
พ่อเข้าไปเบิ่งก่อนบ่ครับ
ฮะ
เผื่อใช้ได้ก็
เอาลวดนี่ก็มี
ครับ แม่นครับพ่อ
โอ้เสือกครับพี่น้องเสือกมันบ่นี่มันบ่พื้นเด้
อืม ครับพ่อ
เวลาเฮารัดแล้วมันสิอยู่ดี
ครับ
โอ้ยเสือกจากตังกันนะเอาเอาตังที่มันเนี่ยที่บ่มันบ่ทันได้แกะนี่โอ้มันมีหลายเกรดหลายรุ่นตัวนี้เนาะ
ครับ
อืมมันขายตังจักบาทวะ
นี่เด้ อ่า พี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
อืม
บ่ยาก
เผื่อนี่เด้พ่อก็ถามเพิ่นก็ได้ครับ
จะเอาเสือกนำเสือกรุ่นนี้รุ่นน้อยรุ่นใดที่เฮาผูกกันอันนั้นถังเฮาแม่นรุ่นนี้บ่ดกรุ่นนี้บ่ลูก
ผูกถัง
รุ่นนี้เนาะ
อั่น
เออเออเออใช่
แม่นครับพ่อรุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้ เอาเอาตั้งมันตั้งเท่าใดบุ
ต้องไปชั่งกิโล
เดี๋ยวคนตั้งกิโลเนาะ
อ๋อเป็นชั่งกิโล มีครบทุกอย่างนะครับ คุณพ่อก็
โอ้เขาเจ้าสร้างเลยคนอันนั้นเลยโอ้เขาเจ้าเอาตัวอย่างมาสั่งเลยเขาบ่ต้องได้ไปเอายาก
ครับ
เขาบ่ต้องไปหาเบิ่งเบิ่งว่าบ่รู้ดอกเบิ่งแล้วมันก็บ่รู้แหมเพราะว่าเนี่ยเห็นบ่
ครับ
เขาเจ้าจุดอ่ารุ่นใดรุ่นใดแล้วเขาเจ้าก็ซื้อเลย
อืม อัน
ก็แสดงว่าอ่าที่เราจะเฮ็ดอ่าลิฟต์เนี่ยที่จะใช้ลิฟต์อ่าพิเศษเนี่ยก็ต้องโทรหาช่างที่เฮ็ดลิฟต์
ความหนาน่ะเท่าเดิม เพียงแต่ว่า ถ้ามันมีความห่างเขาเขาบอกว่าความห่างของมันร่องมัน
พ่อโจมซื้อเยอะไหมครับวันนี้
ครับถ้าเกิดมันได้
ซื้อหลายป่ะครับ
ถ้ามันได้สิบเก้ามิลก็ดีแต่ส่วนมากมันจะมียี่สิบ
ลายอยู่ครับ
ก็เอาตัวเก่าเลย เอาตัวที่เคยซื้อมันมี
นี่แหละ
เออก็เอาเศษมันมาอยู่มันบ่
เอามาอยู่
เออก็เอาตัวนี้เลย
ถ้านาอะไรก็หนัก
อืมบ่ต้องเอานะ
เอาตัวนี้หนัก
ไปเอาตัวนี้เลย
แล้วก็หนาก็เอารุ่นนั่นหลัก
ที่ที่ บอสมันบอกว่าอยากได้ช่องเนี้ยมันแคบๆสักหน่อยมันจะได้ฟิตไม่อาจพอดีนะมันจะมีสิบเก้ามิลกับยี่สิบมิลอันนี้ยี่สิบมิลแต่ถ้า มันมีสิบเก้าก็ดีมันว่าอย่างนี้มันจะได้ฟิตไม่อัดเวลาเสียบแต่ความหนาเท่าเดิมอย่างเท่าเดิม
ก็เข้าใจอยู่แต่มันไม่มี
ครับ ถ้าไม่มีก็เอาตาม
เคยซื้อมาแต่เมื่อยี่สิบกว่าปีก็ซื้อไม่ได้บางตา บางที่เขาจะเรียกเหล็กบางตา
นี่แต่เขาเรียก
อ่าแต่ก่อนมันมีที่กาฬสินธุ์ก็ซื้อที่กาฬสินธุ์ยี่สิบปีที่ซื้อมาเนี่ย
ครับ
เออเขาบอกว่ามันไม่มียังไงมันก็มีมันมีขนาดนี้ขนาดเดียว
ฝาก
สิบเก้าไม่มี
ได้ป่ะ ที่นั่งทาน
คอยที่เขาคอยก็เที่ยวสร้างรถ
งั้นเดี๋ยวผมไปดูนู่นนะครับพ่อ
เออก็ไปดูก็ได้
ครับผม ครับเดี๋ยวจะพา ไปดูนะครับว่า เราจะใช้เหล็กตัวไหน นะครับในการทำอ่า เขาเรียกประมาณหลบมุมไม่อ่านหรือเปล่าครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับเป็นภาษาช่างนะครับ
อันหนึ่ง อย่างน้อยก็หนึ่งจุดห้าแล้วนะ อันเล็กตรงนะ ถ้าหนึ่งจุดสองมันบางเกิน
โอ้โหอาณาจักรใหญ่มาก
อันที่ว่าพวกนั้นตัดก็คือตรงบาง
แล้วมึงมองเขาหัน มันมันมองไทยเล็กนี่หรอก
อยู่ข้างใน
โอ้โหเข้ามา ลึกมาก วันนี้ใช้กี่เส้นครับพี่หนึ่ง
รวมกันทั้งหมด ร้อย ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยหกสิบเส้นเนี่ย
เออ เอาไปทำส่วนไหนบ้างครับ
ทำอ่านแป้นเวที
ครับ
ปูตรงแล้วก็บันได
บันไดต้องทำอีกใช่ไหมครับ
ไม่อัน ขั้นบันได
อ๋อครับ
ก็ตรงกันแหละ ของไม้อัด
เดินตามครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า
นี่
อยู่ตรงไหน
อันนี้
ตุนป้ายเขาเขียนไว้
นั่น เขาเขียนอยู่แต่มองไม่เห็น
ไม่ใช่เลยแบบนี้วะ
ฮะ
อันนี้มัน สองคูณสองไม่ใช่เหรอ
นี่ จะสองคูณสอง
แล้วจะเอาบอก กี่เส้นนะ
สองคูณสองเนี่ย ทั้งหมดสามสิบเจ็ดเส้น ก็ตรงบันได
วันนี้นะครับมา
ใช้แทน
ซื้อเหล็กนะครับขยาย
อันนั้น
ตัวเวทีเพิ่มนะครับ
ใช้แทน สองคูณสี่
ทั้งหมด ร้อยหกสิบเส้นเอาไว้ ปูแป้นเวทีครับแล้วก็ ทำขั้นบันไดเพิ่มนะครับแล้วก็มาดู
ก็ หนึ่งจุดห้า
เหล็กตัวทำไฮดรอลิกด้วยนะครับผม
ไม่มามันไม่ไหว
ตอนนี้ช่างเรากำลังเลือกนะครับโดยพี่เหมียวนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ศิลปินภูไทปีนี้นะครับคุณพ่อวีระพงษ์นะครับหัวหน้ามาร์คนะครับหรือคณะทีมผู้บริหารทุกท่านนะครับปีนี้ลงทุนสร้างนะครับ ลงทุน ทุกอย่างเลยนะครับอลังการแน่นอนครับ งานนะครับใครสนใจนะครับอยากได้เป็นดอกไม้ประดับการประดับงานครับพี่น้องสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ของคุณพ่อวีระพงษ์หรือทางแฟนเพจศิลปินภูไทนะครับฝากเชียร์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากเป็นกำลังใจนะครับผลงานปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ ฝากด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ฮะ
เห็นน้ำตาไหม
นั่นมัน